สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัล คาร์ติวานนท์45นะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะฮะก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าที่รักหลายๆท่านนะครับก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะลูกค้าผมได้รถมาสภาพแบบไหนนะฮะผมแค่ล้างสีดูดฝุ่นแล้วถ่าย take เดียวนะลูกค้า take เดียวจบเลยนะครับไม่มีการตัดต่อหรือแทรกรายการใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะลูกค้า รถมีตำหนิตรงไหนผมจะแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะเดี๋ยววันนี้เอาใจสายรถหรู VIP อีกหนึ่งลูกค้ากับ BMW นะฮะเป็น 520 นะครับดีนะเป็นเครื่องดีเซลด้วยนะลูกค้าแล้วผมบอกก่อนนะครับเป็นรถที่ขับดีมากๆแล้วราคามือสองตอนนี้ถ้าใครได้จับจ้องหรือว่าใครได้ซื้อใช้งานคุ้มกับเงินที่ลูกค้าได้ซื้อไปแน่ๆนะฮะเดี๋ยวนี้มาพบกันนะฮะกับ BMW 520D นะครับลูกค้ารถคันนี้เป็นปี 2008 เป็นโฉม E60 นะฮะเป็นไฟตาเหี่ยวเรียบร้อยแล้วแล้วที่สำคัญนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ N47 นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล1เทอร์โบนะครับขับดีและประหยัดน้ำมันสุดๆนะประหยัดน้ำมันกับ ผมว่าประหยัดเลยนะฮะใช้คำว่าประหยัดเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเทียบกับอัตรารถที่เป็นโฉมเดียวกันนะฮะลูกค้าหรือว่าเทียบแบรนด์อื่นๆนะฮะคันนี้กินเชื้อเพลิงไม่เยอะนะฮะกินเชื้อเพลิงไม่เยอะนะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับลูกค้าแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้งสี่ด้านนะครับฝากระโปรงหน้าท้ายไฟหน้าไฟท้ายคานล่างคานบนเดิมโรงงาน 100% นะฮะแล้วได้เป็นสีเทาเดิมโรงงานทั้งคันนะลูกค้าทั้งคันนะครับทั้งคันนะครับแล้วผมรับประกันงานโครงสร้างให้นะฮะถ้าซื้อไปแล้ว เอาไปตรวจเอาไปแจ้งนะฮะมาบอกผมว่ารถมีตัดต่อหรือว่ามีพลิกคว่ำจมน้ำมาผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ ท่านไหนที่หารถดีๆเอาไว้ใช้ราคาไม่แพงเพราะคันนี้ออกห้างใหม่ราคาหลักล้านอยู่แล้วนะครับลูกค้าก็จะทราบอยู่แล้วนะผมขายแค่นี้พอนะครับ 345,000 บาทที่อื่นผมไม่ทราบว่าจะขายเท่าไหร่นะครับตอนแรกใจผมนะผมว่าจะตั้งอยู่ประมาณ 36 37แต่อันนี้คือเป็นเดือนแห่งความรักเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ผมขายแค่นี้พอนะครับลูกค้าต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะลูกค้าที่รักครับส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อสดลดให้นิดนึงลดได้ไม่เยอะนะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะต่างจังหวัดมี marketing วิ่งจัดให้เหมือนกันนะครับผมรับรองและการันตีว่าเงินที่ท่านซื้อคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะเพราะว่าเจ้า BMW E60 คันนี้นะครับ option มาเพียบเลยนะฮะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับลูกค้าเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะมีจอ HiDrive นะครับเบาะระบบภายในไฟฟ้าหมดแล้วม่านข้างม่านหลังเปิดปิดไฟหน้านะครับปัดน้ำฝนออโต้เรียบร้อยแล้ว option ที่มีของ BMW ในปี 2008 สมัยนั้นนะครับเอามาจับใส่คันนี้ให้หมดแล้วนะเดี๋ยววันนี้ไปชมงาน body โดยรวมกันนะครับ เห็นแล้วหล่อมากเลยนะฮะได้เป็นไฟตาเหี่ยวด้วยนะครับมีวงแหวนให้เป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับไฟตัดหมอกแท้โรงงานนะครับเซ็นเซอร์หน้า4ดวงหลัง4ดวงนะฮะลูกค้าสังเกตดูนะครับตะเข็บข้าง ฝากระโปรงนะฮะแก้มหน้าขวาเข้ามุมหมดนะครับ แม็กใหม่มากนะฮะแม็กสภาพดูดีได้เป็นยางมิชลินด้วยนะฮะลูกค้ายางดอกยังหนาๆนะดอกยังหนาเป็นนิ้วยางได้ปี 22 ด้วยนะฮะลูกค้ายางยังใช้ได้อีกประมาณ 3-4 ปีเลยนะฮะพลาสติกซุ้มล้อด้านในนะครับอยู่ครบหมดนะฮะอยู่ครบหมดนะครับ แก้มข้างต่างๆนะฮะ องศาประตูหน้านะครับชายบนถึงชายล่างเข้ามุมหมดนะลูกค้านะฮะลูกค้าสังเกตดูนะ ชายล่างปกติถ้าเป็นรถทั่วไปพวกนี้รอยเต็มนะฮะคันนี้แทบจะไม่มีรอยนะครับถามว่ารอยขนแมวมีไหมมีน้อยนะครับมีบ้างนะลูกค้าเพราะเป็นรถมือสองนะครับมีบ้างแต่มีน้อยนะฮะ ชุดคิ้วยางนะฮะคิ้วโครเมียมขอบประตูนะฮะยางข้างในชั้น2ยังอยู่ครบเลยนะฮะไม่มีเปื่อยไม่มีแตกเนี่ยลูกค้าลองดูนะเนี่ยยางคิ้วประตูเนี่ยฮะนี่ผมจะแกะให้ดูนะฮะยางนี้ยังนุ่มนะฮะยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ นะฮะ หลังคานะครับแลกเกอร์ไม่มีเสียนะครับคิ้วขอบนะฮะขอบกระจกชายบนนะฮะยังอยู่ครบนะลูกค้านะฮะองศาประตูนะครับ นะฮะเข้ามุมหมดนะครับ ชายบนยันล่างเลยนะฮะ ประตูเปิดปิดแน่นมากแล้วเป็นรถที่ขับนุ่มมากนะผมใช้คำนี้เลยนะฮะเพราะว่ารถคันนี้ขับนุ่มจริงนะฮะรถสมบูรณ์มากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆแบบชัดๆเลยนะฮะองศาประตูหลังนะฮะชายบนยันล่างเข้ามุมหมดนะครับลูกค้านะฮะแม็กข้างหลังขวาก็ยังหล่อนะครับไร้ร่องรอยนะฮะพลาสติกซุ้มล้อข้างในอยู่ครบเหมือนกันนะครับ ข้างในอยู่ครบนะฮะ กันชนท้ายกิ๊บล็อกเข้ามุมหมดนะฮะชุดงานไฟต่างๆเข้ามุมหมดนะฮะฝากระโปรงท้ายนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะไฟไม่มีด่างเลยนะครับไม่มีด่างเลยนะฮะ ไม่มีด่างไม่มีรายงานไฟท้ายเป็น LED แล้วนะฮะ ไม่มีด่างนะครับโลโก้ 520D ยังคมนะฮะโลโก้ BMW ยังคมชัดนะครับ นะฮะชุดงาน นะฮะฝาท้ายนะครับองศาเข้ามุมหมดนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง4ดวงอยู่ครบหมดนะครับ หล่อมากเลยนะฮะสภาพค่อนข้างกริบเลยนะฮะ เดี๋ยวให้กล้องซูมดูใต้ท้องนะลูกค้านะฮะลูกค้าสังเกตดูนะ ไม่มีผุนะครับไม่มีผุนะผมใช้คำนี้เลยนะรอยเปื้อนฝุ่นนี้มีเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่าเป็นอยู่ชุดชายล่างนะครับ แต่ไม่มีผุนะครับ ได้รถค่อนข้างที่จะสภาพสมบูรณ์มากนะฮะท่านไหนซื้อคันนี้ไปนี่ถือแบบโอเคเลยนะฮะ ไฟนี่บางคันเนี่ยปี 08 07 เนี่ยไฟขึ้นรายงานคันนี้ไม่มีรายงานเลยนะฮะไฟใสมากครับ และเป็นไฟเดิมนะฮะลูกค้านะฮะตะเข็บฝากระโปรงแก้มด้านซ้ายนะฮะเข้ามุมหมดนะครับ ใช้คำว่าไร้ตำหนิก็ว่าได้นะฮะองศาประตูนะครับ ชายบนถึงล่างเข้ามุมหมดนะฮะแม็กด้านหลังฝั่งขวาก็ยังใหม่นะครับ ยางดีทุกเส้นนะฮะยางยังคมดอกยังหนานะครับ ยังคมดอกยังหนานะครับ นะฮะประตูเปิดปิด ถือว่ายังแน่นนะครับ องศาประตูชายบนยันล่างนะฮะเข้ามุมหมดนะครับ นะฮะคิ้วยางต่างๆสีด้านสวยหมดนะครับยางชั้น2ข้างในอยู่ครบทุกด้านนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงครับผมเห็นแล้วฮะ อันนี้น่าจะเปิดประตูไปโดนเสาหรือโดนอะไรนะครับไม่ใช่รอยชนนะครับ ผมไม่ขออนุญาตผมจะไม่ทำสีผมเสียดายสีเขานะครับเดี๋ยวผมจะแต้มให้นะครับ ผมจะแต้มสีให้นะครับ มีรอยเบียดอยู่นิดนึงนะฮะ นอกนั้นยังดูดีนะครับ นะฮะองศาประตูหน้าซ้ายนะฮะเข้ามุมหมดนะครับ สีภายนอกนี่ตีไป 95% บวกนะครับ ล้อด้านหน้าฝั่งซ้ายสียังสวยกริบเลยนะฮะพลาสติกซุ้มล้อด้านในอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีหลุดหายไปไหนนะครับ ไฟหน้าใสมากนะฮะก็จะมีไฟตัดหมอกหน้าซ้ายนะฮะ อมเหลืองนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมคลีนให้นะครับเดี๋ยวผมขัดเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวทำให้นะครับลูกค้าเซ็นเซอร์ข้างหน้าอยู่ครบนะฮะ ชุดกระจังหน้านะครับชุดงานโครเมียมซี่ลวดกระจังหน้า BM อยู่ครบหมดนะครับโลโก้ยังคมนะฮะ สีนี่เคาะนี่แบบสีบางมากนะครับ นะฮะที่เคาะหนาๆนี่ไม่ใช่หนาของสีนะฮะหนาของเนื้อโลหะรถนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถยุโรปนะฮะเนื้อวัสดุเขาจะทำมาค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ เห็นรถจริงแล้วหล่อมากนะครับเห็นรถจริงแล้วหล่อมากนะฮะลูกค้าแล้วที่สำคัญนะครับได้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะลูกค้ากุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นปุ่มสตาร์ท push start เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พาชมภายใน เอาแบบหล่อๆเลยนะฮะ คันนี้ไมล์อยู่ที่170,000กว่าๆนะครับ นะฮะ170,000กว่าลูกค้าสังเกตดูนะตั้งแต่งานพวงมาลัยชุดงานมัลติฟังก์ชันต่างๆชุดลายไม้นะครับไม่มีลอกไม่มีด่างเลยนะฮะปุ่มปรับ ไฟต่างๆปุ่ม push start นะฮะยังไม่มีถลอกเลยนะฮะช่องแอร์อยู่ครบหมดนะครับ ช่องแอร์อยู่ครบหมดนะฮะ มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยต่างๆยังดูดีทั้งหมดนะฮะไมล์อยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับ170,000กว่าๆนะฮะ หน้าปัดยังคมนะเดี๋ยวผมให้ดูจอกลางนะดูจอไฮไดนะฮะลูกค้าจอกลางไม่มีด่างไม่มีลอกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งลูกค้าไปช้าๆเลยนะ คืออย่างนี้ครับ BMW เนี่ย บางคันเนี่ยถ้าเป็น E60 ได้มาเนี่ยจอกลางเนี่ย ผมต้องแจ้งก่อนนะบางทีจอกลางเขาด่างนะครับคันนี้คือ จอกลางคือยังคมลูกค้าสังเกตดูนะจอกลางยังคมก็จะมีตรงนี้ครับ อันเนี้ยที่วางแก้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันหลุดหายไปแต่ใช้งานได้ปกตินะแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวผมเบิกของให้แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับมีข้างเนี้ยที่วางแก้วนะครับฝามันหลุดหายไปเฉยๆนอกนั้นชุดงานพลาสติกต่างๆนะฮะลายไม้ยังคมหมดเลยนะฮะคมทุกจุดเนี่ยพวกเก๊พวกนี้ใช้ได้หมดนะฮะกดปุ๊บเด้งปั๊บเลยนะฮะ เก๊พวกนี้ทำงานหมดนะฮะพวกเก๊กลางเนี่ยเปิดทำงานได้หมดนะครับลูกค้านะฮะทุกชิ้นทำงานหมดนะครับ นะสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ กริบเลยนะฮะ สภาพดูดีมากนะครับภายในสะอาดมากนะครับชุดงานเบาะต่างๆเบาะเป็นเบาะหนังแท้นะฮะปีกไม่มีแตกไม่มีฉีกหักนะฮะมีรอยย่นของหนังบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างเงี้ยครับ แต่น้อยมากนะฮะ น้อยมากนะครับเนี่ยครับรอยย่นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เบาะไม่มีแตกขาดนะฮะปุ่มปรับ memory เบาะ2ตำแหน่งนะฮะปุ่มไม่มีหลุดหายไม่มีลอกไม่มีถลอกนะฮะชุดงานบันไดพื้นต่างๆขอบยางพวกนี้ครับ นะฮะมีรอยบ้างแต่ถือว่าน้อยนะครับผมไม่ดูพรมพื้นนะพรมพื้นผมตีไปสะอาดนะครับอันนี้ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับลูกค้าสภาพโอเคเลยนะครับแผงประตูนะฮะชุดมือเปิดประตูชุดงานโครเมียมยังใสนะครับถุงลมนิรภัยชุดงานตัดลายไม้ยังดูดีทั้งหมดนะฮะปุ่มปรับเปิดกระจกนะฮะปุ่มไม่มีหลุดหายและสีไม่มีถลอกเลยนะครับ บางคันพวกนี้ถลอกไปเยอะเลยนะฮะ เหมือนที่ผมแจ้งลูกค้าไปนะครับว่าใครได้คันนี้ไปหล่อสุดๆนะครับ ใช้คำว่าหล่อเลยนะลูกค้าเพราะว่ารถสมบูรณ์จริงๆนะฮะ รถสมบูรณ์มากนะครับ นะฮะ นี่ที่จะเป็นที่พักแขนตรงกลางนะฮะที่วางของอะไรก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ นะฮะ สภาพถือว่าดูดีมากเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพับขึ้นนะฮะแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานแล้วถ้าตัวท็อปเนี่ยข้างหลังแอร์เขาจะปรับเองได้แล้วนะฮะ จะปรับแอร์ด้านหลังได้นะครับชุดงานลายไม้ต่างๆยังคมนะฮะยังดูดีทั้งหมดนะครับฝ้าเพดานตีไว้ยังสะอาดนะฮะฝ้าเพดานตีสะอาดนะครับปุ่มไฟต่างๆบนเพดานอยู่ครบหมดนะฮะ ม่านข้างใช้งานได้ปกตินะลูกค้านะฮะม่านข้างชุดงานลายไม้ไม่มีลอกเลยนะฮะ โลโก้แอร์แบ็กนะฮะมือเปิดประตูเปิดปิดกระจกนะฮะหนังไม่มีแตกเลยนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะครับ ใหม่มากนะฮะใหม่กริบเลยนะครับลูกค้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงท้ายนะฮะ ฝากระโปรงท้ายก็สามารถเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับหรือจะเปิดจากในรถก็ได้หรือจะเปิดจากตัวด้านท้ายก็ได้นะฮะ นะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะลูกค้ากล่องเครื่องมือต่างๆนะฮะแผ่นพับต่างๆนะฮะแผ่นกันฝุ่นกันเสียงนะฮะเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะฮะฝาท้ายไม่เคยมีแกะนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับลูกค้าผมจะให้ดูนะรถสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับอยู่ที่บล็อกนี้นะฮะบางลูกค้าบางท่านไม่ได้มาดูนะฮะแต่ผมใส่ใจนะผมบอกก่อนนะชุดเครื่องมือนะฮะชุดเนี่ยผมให้ดูนะ เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ยานะครับ ถ้า original จริงๆของ BMW ต้องมีนะลูกค้าต้องมีนะแล้วเป็นบล็อกเดิมนะคือเขาออกมาเนี่ยเขาจะทำมาเป็นถุงยาให้เรานะฮะแล้วจะมีหูลากนะฮะมีป้ายฉุกเฉินนะครับมีประแจเบอร์10 12นะฮะแล้วมีไขควงแฉกกับไขควงแบนนะครับอันนี้คือครบเลยนะฮะอยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็ โลโก้ตำแหน่งของฟิวส์นะครับของฟิวส์นะครับ อยู่ครบนะฮะข้างหลังสะอาดมากนะฮะแล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นชุดยางอะไหล่นะครับบล็อกอยู่ครบนะฮะเห็นไหมฮะบางคันพวกนี้หายไปหมดแล้วนะฮะคันนี้สมบูรณ์สุดๆนะครับส่วนด้านข้างนี้จะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็กล่องฟิวส์นะครับที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นะฮะ คิ้วยางต่างๆนะฮะไม่มีเปื่อยไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดนะครับ ดูดีมากนะครับกริปเลยนะฮะ ชุดงานพลาสติกทั้งหลายยังไม่มีกรอบนะฮะ ดูดีทั้งหมดนะฮะใหม่มากนะครับ ใหม่มากนะฮะและสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวมาดูประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะลูกค้า นะฮะนี่ม่านก็ยังใช้ได้นะครับม่านไม่มีหลุดไม่มีแตกนะครับชุดงานตัดลายไม้ต่างๆมือเปิดประตูนะฮะชุดตะเข็บหนังต่างๆการเย็บอะไรยังเดิมหมดนะครับ เดิมโรงงานหมดนะครับลูกค้า ซื้อไปแทบจะไม่ทำคือผมบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยดีกว่านะครับก็จะมีไอ้ตรงเก๊ะเนี่ยฮะเก๊ะด้านหน้าเนี่ยแต่ผมจะทำให้นะอันนี้เดี๋ยวผมใส่ให้นะแต่เก๊ะยังใช้ได้นะแต่แค่ว่าฝาปิดหน้ามันหายไปเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับเดี๋ยวผมหาของก่อนนะฮะ ประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะมือเปิดประตูต่างๆยังดูดีนะครับชุดงานลายไม้ไม่มีลอกเลยนะฮะลายไม้ไม่มีลอกแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีลอกไม่มีด่างชุดภายในยังคมนะฮะ บ่งบอกถึงเจ้าของเก่านะฮะเจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีมากนะต้องขอขอบคุณเจ้าของเดิมนะครับที่ส่งมอบรถสวยๆสภาพโดยรวมสวยๆมาต่อให้ลูกค้าใหม่ได้เอาไปใช้งานนะครับลูกค้าเดี๋ยวลองเปิดห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงนะฮะแล้วเป็นรถที่ขับดีมากๆนะ ขับดีมากนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ทีเดียวติดนะฮะ ทีเดียวติดนะครับลูกค้านะฮะ แล้วเครื่องแห้งสนิทนะผมใช้คำว่าแห้งสนิทเลยนะฮะ เครื่องยนต์แห้งกิ๊กเลยนะฮะ นะครับ ชุดงานพลาสติกฝาปิดครอบเครื่องต่างโลโก้ BM ยังคมนะฮะแก้มข้างซ้ายนะฮะยางกันฝุ่นกันเสียงนะครับ ยางแผงจิ้งหรีดนะฮะยังใหม่ยังคมนะลูกค้านะฮะยังใหม่ยังคมนะครับ นะฮะแก้มขวาคานหน้าเดิมหมดนะครับ เครื่องชุดงานสายไฟงานท่ออากาศท่อลมท่อน้ำนะครับไม่มีกรอบไม่มีแตกนะครับลูกค้านะฝากระโปรงน็อตไม่เคยแกะนะฮะ น็อตไม่เคยแกะตะเข็บฝากระโปรงเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับลูกค้าเดิมหมดเลยนะฮะเม็ดอาร์คนะฮะอยู่ครบทุกดวงนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะ หารถสวยๆเนี่ยคือถ้าลูกค้าเจอรถสวยๆเนี่ยคือลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เลยนะยังไงก็ไม่มีผิดหวังครับแล้วเหมือนที่ผมแจ้งทุกครั้งเนี่ยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยคือผมมีบริการส่งให้ฟรีนะฮะส่งให้ฟรีนะครับจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่ผมส่งให้ฟรีหมดนะครับหรือลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผมมีบริการ marketing วิ่งไปถึงที่ผมถึงทำคลิปชัดๆให้ลูกค้าได้รับชมนะฮะแล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวนะเจอรถที่ใช่อยู่กับเราติดต่อเข้ามาได้ดีกว่ารถซื้อรถที่ไม่สวยแล้วอยู่ใกล้ๆเน้นเอาความใกล้นะฮะเดี๋ยวลูกค้าจะเสียใจไปหลายปีเพราะว่าคนเราไม่มีโอกาสเปลี่ยนรถกันบ่อยลูกค้าท่านหนึ่งใช้รถหลายปีนะครับดังนั้นเจอรถที่สวยอยู่ไกลไม่คือผมไม่ได้อวยให้มาซื้อกับผมนะฮะบางทีเจอรถที่เต็นท์อื่นนะผมเนี่ยสนับสนุนนะครับถ้ารถเขาสวยนะครับไปซื้อได้นะครับดีกว่าผมไม่อยากให้ลูกค้าเอาความใกล้เป็นหลักเอางี้ดีกว่านะฮะนะครับดังนั้น นะฮะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทำรถผมทำรถมานานนะฮะลูกค้าดังนั้นผมก็จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วมีบางคำถามนะมีบางคำถามลูกค้าบอกว่าทำไมคุณเจไม่เก็บงานก่อนมาขายคืออารมณ์ผมอยากให้ลูกค้าเห็นนะครับเห็นก่อนเหมือนสีเป็นจุดเป็นอะไรเงี้ยฮะผมทำได้หมดนะครับผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นว่าเราได้มาแบบนี้จริงๆนะฮะแล้วก็ส่งต่อลูกค้าส่วนเรื่องของเหลวเรื่องการ service maintenance ต่างผมเช็คให้ใหม่หมดนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผมไล่ระบบน้ำให้ใหม่นะครับรวมถึงแอร์นะครับช่วงล่างระบบไฟผมทำให้ใหม่หมดก่อนส่งให้ลูกค้านะฮะดังนั้นนะครับไม่ต้องห่วงเลยเราชำนาญมากๆนะฮะขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าที่ติดตามแล้วก็รับชมเดี๋ยวถ้าผมมีรถเข้ามาอีกผมจะมารีวิวอยู่ทุกวันนะครับขอบคุณครับ